สวัสดีครับครับผมก็ กันอีกครั้งนะครับ ต่อมา ที่เราต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราดูเป็นราศีผู้นำเนี่ยต่อมาเป็นราศีผู้ดำเนินการที่ดีครับหรือผู้ที่จะทำให้ปฏิบัติการงานทุกอย่างให้ลุล่วง ถ้าคุณมีบริษัทของตัวเอง แล้วคุณต้องการแบบว่า ผู้นำไปแล้วที่นำงานให้ให้เริ่มต้นได้ดี แต่ต้องการคนที่จะแบบดำเนินการให้แล้วเสร็จ คือไม่ใช่แค่นำแล้วเลิก แต่ว่าดำเนินการเสร็จให้เรียบร้อยไม่ลดละแล้วก็ทิ้งไปซะก่อนเนี่ยต้องเลือกคนกลุ่มราศีนี้ครับ เรียกว่าราศีของผู้ดำเนินการที่ดี ก็คือ เอ่อแทนราศีพฤษภครับ นะครับแทนไพ่พระสังฆราช แล้วก็พวกราศีสิงห์ครับนะครับแทนไพ่สเตรนนะครับ แล้วก็ต่อมาพวกราศีพิจิกครับ นะครับ แทนไพ่ The Death นะครับผม สุดท้ายครับ เอ่อกลุ่มราศีกุมครับ แทนไพ่ The Star ครับผม กลุ่มนี้จะมีความดื้ออยู่ตัวสูงครับ คือจะไม่ลดละเลิกไปง่ายนะครับผม ถ้าจ้างคนกลุ่มนี้ในการดำเนินการให้งานแล้วเสร็จ โครงการทุกอย่างรอดปลอดภัยครับ ไม่ต้องห่วง ครับผม